ขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่เกม Eyes นะผมเป็นเกมที่ผมโอ้โหห่างหาย ไปโคตรนานนะครับ นี่จะเป็นโหมดมือโป๊ผม จากการเลือกด่านและศัตรูตามต้องการผม อันนี้เป็นด่านที่พวกเราคุ้นเคยกันเนาะ อันนี้จะเป็น โหมดไม่สิ้นสุดครับผม เก็บถุงเงินให้มากที่สุด เท่าที่เป็นไปได้ก่อนที่คุณจะตาย สิ่งของและไอเทม จะเกิดใหม่ได้ปีศาจแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอันนี้โหมดนี้ผมเคยเล่นมาก่อนละนานแล้วผม บทเสริมเสียงกรีดร้องจากอดีต อันนี้จะเป็นโหมดพิเศษครับผม โหมดนี้บอกเลยว่าต้องมีสติในการเล่นนะ เพราะว่ามันดูยากครับผม โหมดเนี้ย ท้าความหลอนในภาพสไตล์พิกเซลนะ มันบอกว่าต้องมีสมาธิมากๆอ่ะ นั่นแหละโหมดนะ2 รุม 1นะครับ อันนี้โหมดนี้ผมก็เคยเล่นมาก่อน 2 เท่าของความกลัว 2 เท่าของความท้าทาย ต้องระวัง เป็นพิเศษ กับทั้งกระสือและชาลีออกไล่ล่าใน ด่านฮะ ในด่านบอกว่าวะ <laughs> ไอ้เหี้ยลืมเติมเกมแม่งลืมเติมโนหนูอะโอเค ก็นั่นแหละครับตามที่เห็นอะ มันต้องใช้เงินซื้อนะผมนี่จะเป็นโอปรับด่านได้มีด่านโรงเรียนผมด่านโรงพยาบาล เกมนี้จะมีทั้งหมด3ด่านนะผม ก็จะมีผีกระสือครับผีชาลีก็ผีหมาป่าครับผม สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาเล่น โหมดผีกระสือผมจะปรับเป็นโหมด ยากครับผมฝันร้ายนี่เอาไว้ทีหลังครับ <laughs> เอายากพอผมเอายากพอละ มาตรฐานไม่สิ้นสุดโอเคนี่โหมดที่เราเคยเล่นครับ ไปลุยครับ ลุยครับลุยเลย มันมีใส่ภาพโจรโอ้ ก็อย่างที่รู้ครับเราเป็นโจรนั่นแหละ เดี๋ยวผมขออ่านนี่แป๊บนึงเจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมากซึ่งนั้น ก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดีสิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไป หาความร่ำรวยเฮ้ยเฮียเราเป็นโจรแม่งแบบ เขาหายตัวไปอย่างลึกลับมานานแล้ว เพียงแค่ฉัน ทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากอีกแล้ว มาครับต่อครับผม คือเราเป็นโจรนั่นแหละไม่ต้องอะไรมากละ ถุงเงินนี่ต้องหา30ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อก่อนก็อย่างนี้แหละ30อ่ะ ให้ใช้ I และหลบซ่อนตำแหน่งของปีศาจไปต่อครับต่อ ไปแล้วครับ ยังมีสอนเต้นนะผมนะครับเหมือนเดิมครับ โอเคโอเครู้ละรู้ละ ส่วนวิ่งโอ้วิ่งมินิ เดี๋ยวผมขอปรับอันนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง มีถุงเงินครับถุงเงิน เปิดเผยเนื้อเรื่องในสมุดบันทึก เมื่อก่อนก็นี่แหละ มีบันทึก มีเรื่องราวสิ่งลี้ลับในบ้านหลังเนี้ย โอเคครับ 3ถุงครับผม เล่นหมดนี้ก็ระวังหน่อยนะครับ <laughs> ผีมันเร็วจัดเลยนะ นี่ครับ ไอครับ ไอที่คุ้นเคยครับ ตรวจดูตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อน เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ อะไรวะ ตรวจดูแผนที่เพื่อสำรวจ สำรวจพื้นที่อ่ะ แมปไม่ต่างเลยเมื่อก่อน เมื่อก่อนก็นี่แหละ โอเคครับ เราเจอตัวเลขครับ เจอเลยครับ เจอเลย เจอเลขละ อันนี้มีถุงเปล่า เฮ้ย ผีมาครับท่านผู้ชมครับ ผีมาครับ ผีมา อุ้ย โอ้ย เฮ้ย ตกใจ เอาครับ ตอนนี้ผีมันไปแล้วครับ มาสำรวจให้ต่อ มีถุงไหม เฮ้ย ผีมา ผีมา นี่กล่องเลยวะ กล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่ง มีที่อยู่ติดไว้ นี่มันอะไรกัน นี่มันที่อยู่ของฉันนี่ อ้าว อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มาถึงนี่ระวังนะครับ ผีแม่งจะโผล่มาบันไดไม่สิวชิบหายเลย มีไอครับ ตอนนี้ผมยังไม่ใช้ไอสักอันเลยนะ เอาละครับ 6ถุงแล้วครับ เอา 7ถุงแล้วครับ อันนี้มีถุงเปล่า ไม่มีครับ ไม่มีครับ ค่อยๆเก็บไปครับ คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ขอใช้ไอก่อน โอเคครับ มันไปชั้นใต้ดินครับ มึงลงกู มึงลงกูขึ้นครับ เล่นโหมดนี้แม่งอันตรายนะครับ ผีเร็วจัดด้วย 8ถุงครับผม เฮ้ย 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 โอ้โห ระวังครับ โอ้โห เมื่อกี้มันขึ้นวิ่ง โอ้ย ดีขึ้นมาเร็วเนี่ย ปีนไอครับผม ผมจำได้ 9ถุงแล้วครับ ครับผม ไอ6ดวงครับ เดี๋ยวตอนนี้ร้อยผีไปก่อน โอเคครับ ผีไปละ อุ้ย ดีถ้าขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาช้านี่โซยับอ่ะ โอเคครับ ถุงยาครับผม ชุดปฐมพยาบาล เฮ้ย เฮ้ย ผีมาครับ ผีมา ผีอยู่ไหนวะ อ๋อ ตอนนี้ผีมันไปฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้คือผมยังไม่กล้าออกนะ <laughs> 10ถุงครับ 10ถุงครับ เฮ้ย กูว่าผีมันอยู่หน้าห้องเรานั่น ผีไปแล้วครับ ผีไปแล้ว รีบๆเก็บแล้วรีบๆไปครับ <laughs> ตอนนี้ผียังอยู่อยู่ ผีอยู่ไหนแล้ววะ เขาทุบตีฉันไปเรื่อยๆ โอเคครับ ดูเหมือนว่าผีนี้จะดูมีความทุกข์ครับผม นี่ครับเก็บไปครับเก็บไป เฮ้ย รหัสยังไม่ผ่านเหรอ โอเคโอเคได้แล้วตัวเลขสี่หลัก ตอนนี้เราได้กุญแจชั้นใต้ดินนะผม ผีแม่งอยู่ไหนวะ ไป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 มันอยู่ชั้นใต้ดิน เราต้องรีบๆไปครับผม ในนี้มีถุงไหม ไม่มีครับไม่มีครับ จะมีถุงเงินนะ โอเคเรามีครับมี กระดาษหลายใบในนี้เดี๋ยวขอดู เนี่ยดูดิ ไอ้รูปภาพที่ผมกดเมื่อกี้ เขาดูท่าทางเหนื่อยล้าและหวาดกลัวหัวหน้าครอบครัวแน่นอน แต่ดูแล้วมีแต่ความเศร้าหมองอ้าวจิตเศร้าหมองแล้วคนนี้ เธอดูอ่อนแอ <coughs> ไม่แปลกใจที่ เธอดูเหมือน ก็ดูสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่กับ คนพวกนี้สิเธอดูกังวลเหมือนว่าเธอรับรู้บางอย่างแต่มอง รูปยังรู้สึกได้เลย แต่ละเรื่องราวเนาะ เธอยังเด็กและยังคงมีความสุข ขอให้เธอเป็นแบบนี้แต่ฉันคิด ติดใจอะไรบางอย่าง แต่ละเรื่องราว ตอนนี้อันนี้เป็นห้องบันไดนะ นี่จะเป็นแท่ง สมุดบันทึกบัญชีอะไรสักอย่างอ่ะ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงผีนะครับมันมาชั้นเดียวกู ไปไหมไปไหมกล้าไหม โอเคโอเคอุ้ยทันอยู่ เฮ้ยผีมาใกล้แล้วครับตอนนี้17 18ครับ เนี่ย ขออ่านหน่อยสิ ถ้าอยากแก้ไขเรื่องนี้ต้องไปให้ ลึกกว่าเดิมทางเดียวที่จะ กำจัดมันต้อง ไปให้ลึกยิ่งกว่าเดิมอันนี้ผมขออ่านอันนี้ผมอ่านช้านิดนึงนะอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วย ข้อความพวกนี้บอกให้ ฮะบอก อ๋ออ๋อบอกใบ้อะไรสักอย่างโอ้ยกว่าจะอ่านถูก เดี๋ยวผมไปสำรวจนั่นก่อนแม่งเผื่อมีถุงเงินถุงทอง ผมทำไม่ได้ผมเขาขังผมไว้ เอ๊ะแต่ละเรื่องราวเนาะ เนี่ยๆจำได้มันมีอันนี้อยู่ มีไหม มีครับ วิ่ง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  วิ่งวิ่งเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง อุ้ยอันตรายครับอันตรายครับอันตราย อันนี้เป็นรูปวาดครับ ดูเหมือนภาพวาดของเด็ก โอเคครับเราไปดีกว่า เราไม่มีเวลามาชมบรรยากาศแล้วครับ เอาวาร์ปชั้นกลางด้วย โอ้โห มันลงว่ะ เดี๋ยวเราต้องรอกัน นะครับ รอต่อไป ตอนนี้ไลไอเรามี4ดวงครับ ไปรอก่อนแป๊บนึง เล่นโหมดยากนี่ต้อง ใจเย็นๆนะผม 9 8อันนี้แม่งจะคูลดาวน์เสร็จหรอ ไหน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 มันไปไหน ลงหรือขึ้นครับ อ้าวมันขึ้นครับผม มึงขึ้นกูลงครับผม ไอ้เหี้ยกลัวมันลงมาวะ แถวนี้ยิ่งแบบห้องมีน้อยด้วยชั้นเนี่ยจำได้อยู่ เก็บไปครับเฮ้ยหน้าจอเป็นที่อะไร ถ้ามันมาแม่งก็กดวิ่งนั่นแหละอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจที่อะไรสักอย่าง ตอนนี้22ถุงแล้วผม การันตีว่าผ่านอะดูแม่งไหนๆ เฮ้ยผีมาผีมา เฮ้ยไฟกระพริบ โอเคครับผม พักเรามาพักในฮ่องกงนี่ก่อน เฮ้ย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  โอ้ย เอาละครับ ตอนนี้คือเราต้องรอให้ผีไปอย่างเดียว ไปยังไปยัง ของสั่นอยู่เลย เดี๋ยวขอเก็บเงินแถวนี้ก่อน27แล้วผม ผ่านอย่างนี้ก็ต้องผ่านอะ มาถึงจุดนี้ละ ตอนนี้เป้าหมายเราคืออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผีมา หลบก่อนครับหลบก่อนครับมึงมากูก็หลบกันนั่นน่ะไม่มีอะไร เหี้ยกว่านี้ละ ดูอายหน่อย โอเคครับตอนนี้ผีไปตอนนี้แม่งผีไปละ ไปครับไปครับ เจอถุงเงินครับผม29แล้วครับ เหลืออีกถุงเดียวผมครบครับ หาทางออกแล้วหลบหนี ตอนนี้คือคุณต้องหลบในห้องนี้ก่อน ฮะมันมีเกินมาถุงนึงเหรอ มีเกิน1ถุงแล้วผม เอาง่ายคือบ้านหลังนี้แม่งมีถุงเงิน31ถุงอะ เอาผีมาอยู่ผมผีมาอยู่ครับ อุ้ยมันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้น ผีขึ้นครับตอนนี้ผีขึ้น อุ้ยต้องตอนนี้คือผมต้องรอให้มันไปชั้นบนสุดอะ หรือว่า มาชั้นใต้ดินแล้วว่าถ้ามันไปนู่นผมก็วิ่งรีบวิ่งออกไปเลย โอเคมันมามันมา มันบอกเลยวะเมื่อกี้มันเหมือนว่ามันพูดว่าฉันและคุณแต่คุณฆ่าฉันอะไรมันเนี่ย โอเคผีโอเคมันมามันมามันมา รีบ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  โอเคไปเลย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  รีบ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  โอเคครับผ่านนะผม ผ่านครับเรียบร้อย โอ้ยโอเคโอเค โอเคผมมีการให้คะแนนด้วยตอนนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วผม อ่า ผมใช้เวลาเล่น9นาทีไว้อีก <laughs> คลิปนี้จะจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ใครชอบอย่าลืมผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าผม